เอว เอว
เออ
พี่น้อง กินยังไงนี่ กินสร้างกับว่าเดียกินเสียกับว่าอิ่มตัวนี้ ต้มไก่พี่คิตตี้กับเบิร์ดนะครับพี่มาดามคิตตี้นะครับต้มไก่หมดแล้ว
ถือว่า
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก กินครับ ก็แซ่บบน
เอาประทันพ่ออิ่มบ่
จิ้มแล้ว
บ่
เริ่มจะได้ไง
ให้อะไรที่หนึ่งต้มไก่บ่
พูดมาเด็ด ฮะผมใจที่หนึ่ง
ต้มไก่ที่หนึ่งอ๋อ
ออมกบที่สอง
บ้าเป็นตะปูเห็ดมาให้ดีใจแท้
อืม แกแซ่บอยู่สุดเป็นว่าสัน
อ้อมกบผัดเป็ดกบ โอ้กินพี่น้องเจ้าของเนาะ
กบ
พี่น้องไก่ไต่น้ำกับบ่ยั่ง ผัดเผ็ดกบกับบ่ยั่งอันนี้หยัง
ปล่อยธรรมแดง
ก้อยไข่มดแดง
ส้มตำ
ส้มตำ
เหลือนิดเดียว
กุ้งสด
อันนี้ก็หมด
หมดครับ
แซ่บครับ
มีแตะออมกบบ่เบิดครับบ่แม่นบ่แซ่บเด้ครับ
มันหลาย
มันหลายอิ่ม ทอดกับบ่ได้ตักซ้ำอ้อมกบ ว่าจะไปฝากพ่อใหญ่เป่า ทอดพ่อใหญ่เป่าบ่บุ แหนดูเก่งนะวะ ไรแง่เก่งบ่นี่
มันแค่นี้
ไรแง่เก่งบ่
ที่สุดเว้ย อืมอิ่ม
ก็สิยิ้มตัว เอ้า เอามือแง่ปากในกัดบ่ ยิ้มติ อ๋อยังหือ
เออ เออยังเหลือเลย เป็นอย่างมันจะบอกเปลี่ยน
บ่ห่วง
เฮ้ย
คนสิเห็น สิมาหือขึ้นยัง แล้วเลย อ๋ออย่าย่นป่ะครับโอเคครับเลย เจ็ดร้อยหกสิบบาท ขอบคุณเจ้าภาพ
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นต้มให้เราแค่กล่องหนึ่งหรือเปล่า
ได้อีกกล้องหนึ่งได้อุ่นบ่ อ๋อแต่ว่าเอ่ยแบ่งมาเห็นบ่
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยมันล้น ขอโทษครับ มันใส่หมอบ่เบิด อ๋อมันใส่หมอไฟนี่บ่เบิดนะครับ
อืมมันใส่หมอไปเลย
ป้าพี่คิดพี่มาดามคิตตี้ต้มมาให้เยอะมากเลยนะครับ
ผมไม่ให้เจ้าโต
เหลืออีกกล้องหนึ่งเดี๋ยวไปฝากพ่อเปา เพราะว่ากันตัด ตัด
ตัดเท่ากิน
ตัดวัฏจักรครับเพราะว่าบ่อยกินแล้วตอนค่ำ คืออันที่ห่อที่ไม่ได้เหลือเด้ครับจังออมกบกับบ่ได้ตักเลยตักไปน้ำน้อยหนึ่ง นะครับแล้วจะไปฝากอีพอเปาอีพอหน้าอีพอตีบให้กินน้ำกัน แล้วก็ต้มไก่ใส่หม้อไฟบ่เบิดจะไปฝากพ่อใหญ่เปาคือกัน หอดบะบุสิหักเงินแล้วอยู่มันแล้วกลางเต็นท์ใส่ขี่ไก่ เหม็นว่าสัน อย่าง
เอาเนี่ยหมดครับ
มี
อีหยังไงอีหยังอ่ะ ปาดกบมันเป็นแนวบ่
มี
ปาด
คือหยือค่ะแท้
ปาดเหตุกักแท้
มี
เป็นไปคลิปหรือเป็นอย่างนั้น
มี
อู้กบ
หน้าโป๊กไหม
อุ้ยแล้วหมดครับแล้วแห้ง อุ้ยกบกับเหตุโผดเด้อ
แล้วจับไปเนี่ย
โอเค
จับให้หน่อยจะปิดคลิป
ใส่เบิ่งเอาเบิ่งเนี่ย
พี่น้องครับมือแรงอย่าลืมนะครับ ผมหมอลำใจเกินร้อยอยู่ วัดโนนสูง บ้านเมืองทองมันบอกตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับหมอลำใจเกินร้อยเตรียมม่วงครับสำหรับมือนี้อิ่มแล้ว ครับ ผมจะไปจ่ายเงินแล้วก็จะไปงานต่อครับพอกันครับ